สวัสดีครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศหน้างานครับผมตอนนี้ กำลังเซตระบบนะครับ ทีมงานเรา ตอนนี้วันนี้เราอยู่ที่ร้านตลาดคลองถมพี่น้องครับผมอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับคืนนี้ บรรยากาศดีแห้งพี่น้องครับผมไกลๆคืนนี้แวะเวียนมาได้นะครับ เรา sound check กันครับ โอ้ยเพื่อนไปเที่ยวมา
แป๊บนึงครับขออนุญาตครับ
แฟน ไปส่องก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีอันนี้ชายแท้อันนี้ชายเกือบแท้นะครับผม
ใช่เกือบเสีย
ชายเกือบแท้ ชายเกือบแท้นะครับ กำลัง sound check นะครับสวัสดีครับ ก่อนหมูเนาะ เช็คอย่างเดียว สวัสดีครับพี่สมรักครับสิงห์สวัสดีครับ ก็จะตกใจ หน้างานก็เป็นประมาณนี้พี่น้องครับผม พี่พ่ออีแม่ก็เลยมาปูสาดหน้างานแล้วพี่น้อง เริ่มแล้วนะครับ ลำโพงดังดีมาก ลำโพงดังดีมากเลย สอนบรรยากาศหน้าห้างพี่น้องครับผมคืนนี้ใครอยู่ใกล้ก็แวะมาได้นะครับ ตอนนี้วิธีระบบห้องก็เริ่มเซ็ตเริ่มลงโตแล้วครับ เจอกันนะครับ แม่ก็เลยมาปูตะเวนให้แม่
เจ็ดเนี่ยไม่มาระบายสาม
มาแต่บ่าย 3พุ่นน่ะป๊าดมาแต่ใส่ครับแม่
อยู่ตลาดนี่ล่ะ
โอ้ยตลาดป๊าดสวัสดีครับ
จ้า
ป๊าดคุณแม่มานั่งถามหมอลำบ่ครับป๊าดเอาก้อนหมูแท้
มานั่งขาหมอลำ นั่งขาหมอลำด้วย
เห็นบ่ครับป๊าด
ไอ้หนูท่านมาบ่
ไอ้หนู กำลังหอดครับแม่
อยู่ใส่หอดใจแล้ว
บ่ฮู้ว่าหอดไสครับแต่ว่าน่ะเพิ่นว่าน่าจะกำลังหอดแล้วพะนะครับแม่
นี่
ป๊าดแฟนคลับพระเอกหนูบ่ครับนี่
นะ
แฟนคลับพระเอกหนูบ่แม่
ฮะ
เธอชื่อหยัง
แมน
อาครับ ครับ
พวกแม่ก็ไปประจำประจำเด้อล่ะ
แม่นบ่ครับ
เออ
แมน
โอ้ป๊าดเลิศแฮงคุณแม่
อันที่พวกเธอปิดวงอยู่อันกาฬสินธุ์ก็ไปได้อล่ะ
โอ้ป๊าดแม่ไปไกลปานนั้นบ่ครับ
เฮ้ยตั้งแต่ร้อยเอ็ดพ่อแม่ก็ไป
ป๊าดเลิศแม่เลิศ แม่ใส่เสื้อหนาๆด้วยแม่อากาศเป็นตาเย็นอยู่ดอก
ไม่เอามาทั้งเขาทั้งเสียกันหนาว
พอดีละนอนฟังลำมื้อแลง
แม่
พี่น้องกำลังมาปูสาดครับคืนนี้เจอกันนะครับ แยกตลาดนัดคลองถมพี่น้องอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ คืนนี้เดี๋ยวพาไปเลาะหนางานดีกว่านะครับ ลานกว้างกว้างพี่น้อง มาเด้อครับแจ้งข่าวบอกข่าวประชาสัมพันธ์ซอยกันพี่น้องคืนนี้นะครับ ตุ่มโฮมกันมาเด้อพี่น้องครับมาแล้วมาล่ำคืนนี้สอดแจ้งแน่นอนพี่น้องครับ ผมไก่บ่ไก่กะแวะมาได้นะครับ คืนนี้ กำลังเซตระบบครับ พาไปดูนะครับ หน้างานของเรา ตัดหน้างาน120 บาทนะครับ พี่น้อง คืนนี้นะครับ ศิลปินผู้ชายเต็มวงเต็มโชว์เด้อพี่น้องครับผมไกลบ่ไกลกะแวะมาได้นะครับ นี่ โอ้นี่เดซีแยกไฟแดงตลาด นะครับสีอำเภอศรีบุญเรืองครับ ผม มารับออสซี่พาม่วนโอ้นะครับ มาเด้อพี่น้องมาม่วนน้ำกันคืนนี้นะครับ หน้างานของเราตอนนี้ จะนักจัดเต็มพี่น้องคืนนี้ครับของค้าของขายกันหลายครับ ไก่บ่ไก่แวะเวียนมาได้นะครับ ติดถนนใหญ่พี่น้องครับ ติดเส้นไปหน้ากลางเส้นไปชุมแพครับ พี่น้องชุมแพพี่น้องทางหน้ากลางมาเด้อครับมาม่วนน้ำกันครับ พี่น้องคืนนี้ใกล้ไกลนะครับแวะมาได้ครับพี่น้องเจอกันคืนนี้เด้อครับศิลปินผู้ไทยของเราทำการแสดงอยู่ที่สี่แยกตลาดนัดอำเภอหนองบัวลำภูจังหวัด หนองบัวลำภูนะครับ ผมเจอกันคืนนี้ครับไปแล้วครับ ศรีบุญเรืองคืนนี้เจอกันครับ ผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจครับ